วันธรรมดาวันหนึ่ง ตื่นเช้า หยิบผ้าเช็ดตัวอาบน้ำ แล้วก็ขับรถไปมอ จากนั้นก็กินข้าวใช่ วันนี้มีนำเสนอโครงงาน โอ้ ยังไม่ได้บอกเรื่องโครงงานนี่หว่า ก็คือวิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์นั้นมีให้ทำโครงงานนะ จับคู่ 4 คน หมีฟิงอาร์ต ส่วนเชฟน่ะเหรอ เฮ้อ เฮ้อ ไอเชฟก็ไปอยู่กับกลุ่มผู้หญิงเรียบร้อยแล้ว ถึงจะบอกว่าวันนี้มี present โครงงานว่าจะทำอะไร มันก็ไม่ทัน ใช่ เหลืออีกหลายกลุ่มอยู่ แค่ระหว่างพักเที่ยงก็แวะเข้าห้องสมุดรอเรียนคาบต่อไป คณิตศาสตร์ ใช่ ก็เรียนคณิตศาสตร์จนถึง 4 โมงเย็น กลับห้องไปเคลียร์งานตัดต่อให้หมด จากนั้นก็มากินข้าวเย็น ข้าวไข่ข้นซีฟู้ด ที่ซีฟู้ดตรงที่ว่ามีกุ้งแค่นั้นแหละ หลังจากนั้นก็กลับมา render คลิป ตัดต่ออีกนิดหน่อย แล้วก็อัปโหลดลงไปเลย โอ้โห นี่อะไร นี่ฟีเจอร์ใหม่นี่หว่า